ตอนอันนี้แบตมัน
มองเห็นไหมเนี่ย
เรียกว่าเกือบเต็มแล้วนะครับ มันจะเต็มประมาณนี้แหละยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
กว่าๆเลย
ยี่สิบเก้าจุดสี่เต็ม
เห็นไหมเนี่ย
อ่านี่ก็เกือบเต็มแล้วแหละจริงๆเมื่อคืนเราชาร์จไปเต็มแล้ว แต่ว่าเมื่อเช้าเรามาลองอีกแป๊บหนึ่งเราก็เลยชาร์จเติมให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปให้ลูกค้าครับ อ่า อันนี้ก็ยิงจากข้างในได้เลย
บอกบอกด้วยว่าแล้วไอไอตัวไอ
อืม
ระบบระบบอินเวอร์เตอร์
อ่า อ่าอ่า อ่า ตัวนี้เป็นระบบอินเวอร์เตอร์แหละ ตอนนี้อันนี้อุณหภูมิขึ้นแล้วสามสิบเอ็ดองศา
เราจะกิน
อุณหภูมิปัจจุบันณตอนนี้ครับ
ในรถอุณหภูมิในรถ
พอเปิดปุ๊บก็ทำเลย
โอเค
อันนี้
เสียง เสียงขึ้นแล้วฮะ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียง
อันนี้แอร์ทำงานแล้ว
ทำงานแล้วครับ
ประมาณแล้วเสียงดังแค่นี้แหละ
เสียงไอ้นี่เสียงชาร์จตอนเนี้ย
ไม่ได้เสียงชาร์จ
จะถอดออกก่อน
พอชาร์จจะเงียบเลย
มันตัวชาร์จมันเสียงดัง
อืม
แต่ว่าถึงถึงให้ชาร์จข้างนอกไง <laughs> มันได้นอนไม่หลับในรถ
ตอนนี้พอเปิดแล้วลมกำลังค่อยๆลง ถ้าเกิดเรา ตัวนี้มันจะเป็นอินเวอร์เตอร์มันจะค่อยๆลง ก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอุณหภูมิมาตามที่เราตั้งได้ ให้กดขึ้นบนลงล่างเนี่ย ปรับปรับว่าเราเราตั้งเท่าไหร่ครับตั้งมายี่สิบแต่พอว่าเมื่อเช้าผมตั้งยี่สิบก็เย็นดีสบาย เห็นไหมครับ รู้สึกแล้วนะรู้สึกแล้ว
อืม
รู้สึกแล้วว่าเออแอร์ออกมาแล้วนะเออรู้สึกแล้ว
อืม
เขาก็จะทำไปเรื่อยๆจน มันเต็มห้อง อีกแป๊บเดียว
คือ คือไอ้ตัวนี้เรา ใส่พัดลมโทษสี่ตัวให้มันเงียบไง
อืม
เงียบมันมันจะมันจะเงียบแบบ ไม่ไม่รบกวนใครเลยไม่รบกวนใครเลย
ครับ คอยร้อนหน้ากับคอยร้อนล่างอ่ะคอยร้อนหน้าก็พัดลมสองคอยร้อนใต้ก็พัดลมอีกสองเป็นสี่คอยร้อนมีสองชุดเลย
อ่าสี่ตัว สองชุด
ทำงานพร้อมกันทั้งสี่ตัว
ทำงาน พร้อมกันเลยครับ
อ่าทั้งสี่ตัว
มันจะช่วยกันแล้วก็เงียบ
ช่วยกันคือให้มันหมุนแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อืม
ช่วยกันระบายไง
อ๋อ
ดีกว่าเยอะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดแผงร้อนน้อยมันต้องเป่าเต็มที่ปู๊ดเสียงดังมันก็เลยแบบเวลาเราไปนอนนะมันหนวกหูกับคนข้างๆ
ครับ
ก็เลยระปรับหมดเลยเพราะว่าเขาคอมเมนต์มาไง ไปนอนข้างๆพวกพวกเขาโวยทีแต่ทีนี้ <laughs> พอกลางคืนเงียบๆแล้วเสียงมันดังเขานอนไม่
อ่า
อ่า
หลับ
ได้ได้
เสียงเสียงแค่นี้แหละเสียงแค่นี้
เออ เออเราก็เลยปรับหมดเลยทีนี้ก็เพิ่มพัดลมเพิ่มแล้วนั่นเออ เออเพิ่มหมดเลย
กี่องศา
อันนี้ก็
ยี่สิบสอง
มันมีมันมีโหมดเออโหมดสามโหมดไม่ใช่เหรอโหมดพัดลมอย่างเดียว
เอออ่าใช่ Have a nice day อันนี้ลูกค้าเขาต้องการ แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการต้องสั่งล่วงหน้านะครับ
อ่าต้องสั่งล่วงหน้านี่ลูกค้า
มาถึงบอกไม่ได้นะ ต้องสั่งล่วงหน้า
อ่าต้องสั่งล่วงหน้า
ว่าต้องการข้อความแบบไหนได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้แหละ
เอออันนี้ลูกค้าเขาสั่งไว้ สั่งไว้เดือนหนึ่งแล้วมั้ง
ครับ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือน เดือนหนึ่ง
ค้าจองคิว
อ่าเดือนหนึ่งไม่รู้ล่ะเขา
เปิดเปิดปิดไฟได้เดี๋ยวปิดปิดเปิดปิดเปิดไฟให้ดูปิดตรงนั้น
อ่า อืม
ปิดเปิดได้เผื่ออยากปิดอยากเปิด
อ่า อ่าอ่า ครับอันนี้ลูกค้าเขาส่งไอ้ตัวหนังสือลักษณะนี้มาเราก็เลยทำแบบนี้ ก็เลยออกแบบให้เป็นตามที่เขาส่งมาให้แบบนี้นะเนาะ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาแบบลายแบบไหนเอาตามที่เขาส่งมาให้ละ
ฟอนต์นี้ก็ได้อ่ะฟอนต์นี้ก็สวย
เออคนนี้ก็ได้อ่า
สวยอยู่ครับ
อ่าเรียบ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 อ่า
อ่า เรียบเรียบ
สวยอยู่
ใช่ไหม บางคนเขาก็จะเล่นแบบ
<laughs>
อะไรเราก็ไม่ไม่
ตัวเขียนเหรอ
เขาเขียน
ตัวนี้แหละ
อืมอันนี้ก็มันมีภาษาจีนขึ้นอยู่สามจุดนะบอกพี่เขายัง
อืม
สามจุดนะภาษาจีนขึ้น
ครับ
ตัวเนี้ยตัวตัวตัว
อันนี้ข้างบนคือแอร์นะครับภาษาจีนข้างบนมุมซ้ายบน
อ่า
แอร์ แอร์ถ้านั่นก็คือแอร์คือ เอ ซี ถ้าเรากดย้ำ
ตัวนี้คืออ่าอย่างนี้คือ
ถ้าเกิดมันไม่โชว์อย่างเงี้ย
ไม่โชว์เลยไม่โชว์ภาษาจีนเลยคือพัดลมทำงานอย่างเดียวคอมไม่คอมไม่ทำงาน
ไม่แอร์
อ๋อ
ลมออกอย่างเดียวไม่แอร์
อ่า
อ่าเปิดแอร์ เอ ซี
อ่าอันนี้คือเดินเต็มกำลัง
อ่า
อ่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้
ครับแล้วก็มี Eco
Eco
ประหยัดพลังงานให้เห็นในกล้องหน่อย Eco ถ้าเราเปิด Eco ก็จะขึ้นข้างล่าง
คือคอมทำมาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
คือจะหมุนค่อยๆ
อ่า
อ่า
แต่หมุนค่อยแล้วก็แบบแบบกดให้เย็นจัดมันก็ไม่ได้นะมันต้องสัมพันธ์กันเราต้องเอาต้องเอาใช้ตอนกลางคืนนะที่อากาศมันไม่ค่อยร้อนแล้วก็
อ่า
Eco ก็พอเพราะเราต้อง save แบต
แต่ว่าแต่ว่าตัวตัวบนมันก็คอมก็เร่งอยู่แล้ว
ส่วนมากเราก็ไม่ได้เปิดหรอก Eco เปิดไปเลยเห็นไหมสูงขึ้นเลย
เออ เพราะว่าพอมันเย็นปุ๊บ
มันไม่ทำแล้ว
พอพอคอมมันมันนั่นปุ๊บคอมก็จะ low ลงไปเอง
ส่วนมากไม่ค่อยเปิดเปิด <laughs> ส่วนมากคือเราง่ายๆเราเปิดแล้วก็แค่ปรับอุณหภูมิก็พอตัวนี้เราไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับแต่มีมีแต่ให้ใช้แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น
เบาเอง ส่วนมากก็ใช้ตัวนี้แหละ อืม ไอตัวนี้ก็แค่ปิดไฟหน้าหน้าจอ ไฟตรงนี้
อืม
อ่ะปิดไฟหน้าจอ
อืมบางทีมันแสบตาไม่แสบหรอกกลางคืนอยากปิด
เอออยากปิดไฟหน้าจอ
ครับ ส่วนพวกนี้ไม่ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเพราะว่าคันนี้คันนี้มันอ่าเราเราเราปรับที่เดิมความแรงลมอ่ะนะครับ
อ่าอ่าปรับที่ตรงนี้
อ๋อ
ข้างหน้าก็ปรับที่เดิมเราก็เลยไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร
อ่า
อ๋อ
แรงสุดเบาสุด
อ่าปรับที่นี่ แต่ว่าเรานอนข้างหลังเนี่ยตัวหน้าเนี่ยปรับแค่เบอร์หนึ่งพอ
ครับ
ตัวหลังก็
แล้วแต่เราพอดีพอดี
เอาเอาตามที่เราต้องการเพราะอ่าคือตัวหน้าเนี่ยคือจะช่วยความเย็นมามาช่วยด้านหลังแต่ว่า
ครับ
อืม
เราไม่ต้องเร่งพัดลมเยอะ
อืม
ไม่ต้องเร่งพัดลมเยอะเราเอาแค่ตัวนี้พอ
ครับ
ต้องการ
ใช้ง่ายครับเปิดก็เปิดใช้ง่าย
อ่าใช้ง่ายตัวนี้ใช้ง่าย
ไม่ต้องเปิดหนามากก็ได้จะได้ไม่ประหยัดไม่กินไฟ
อ่า แต่เวลาปิดเวลาปิดปุ๊บทุกอย่างก็จะตัดไปหมดไปเป็นของรถเลยทีนี้
มาก ก็จะมีความเสียงดัง
ไปเป็นของรถเลย
เพราะว่า ก็
อ่าดูลูกชายไทย
โอ้
โอ้ใส่ถุง
เฮ้ยยังใหม่แสดงว่ายังใหม่อยู่
ยังไงอยู่
ใส่ถุง
เพิ่งประกอบเสร็จ
เพิ่งประกอบเสร็จ
เลยรีโมท
อ่ะเรามาดูนะครับว่าเวลา
จริงๆครับผมมีตัวนี้ล็อก
เวลาจะนอนทำไง
เป็นล็อกล็อกไว้ล็อกไว้
อ๋อ
อ๋อมีล็อก
สำหรับอ่าไม่ให้มันเลื่อน
อ๋อไม่ให้มันเลื่อนเวลา
ครับ
อ่าไม่ให้มันเลื่อน
รถขับ
อ๋อ
เวลารถขับ
ครับ
เอาลองดูสิ
ดีดีดีไอเดียดี
ตัวนี้ผมก็จะ
โอ้
เดี๋ยวผมก็จะใช้รีโมทกดผมมีล็อกสอง step พอดีเวลา อ่าก็จะล็อกอยู่แค่นี้ก็ก็อีกชั้นหนึ่งก็ได้ว่ามันก็จะนั่งประมาณนี้
โอ้นี่เลื่อนออกมาแล้วนะครับเนี่ย
อ๋อ
อ่านี่เลื่อนออก
อ๋อ
เลื่อนออก
มาแล้ว
ครับผม
มาแล้ว
อ่าเจ๋งเลย
คราวนี้อีกชั้นเนี่ยก็ ผมก็ปลดปลดล็อกอีกชั้นหนึ่งปลดล็อกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็
โอ้เลื่อนแล้ว
โอ้
ดูครับเลื่อนแล้วนี่โอ้โห เลื่อนออกมาแบบช้าๆ ให้มันจนกว่านี่มันจะเรียบลงมาแบบนี้
เพราะตัวนั้นผมจะมี
อ้าวเรียบแล้ว ปั๊บโอ้โห
เจ๋งเลยเจ๋งเลย
เป็นที่นอน โอ้
ว้าวมากเลย ไอเดียเจ๋งเลยอะคันนี้
เออ
ไฮไลท์นี่คือไฮไลท์เลยนะครับเนี่ย
ไอเดียเจ๋ง
เวลาขึ้น
ไว้รถสะอาดด้วยนะ
ดูเวลาขึ้นดูเวลาขึ้นขึ้น
นะ
อ่าอ่า
หมุน โอ้โห